Lucinda's trade is only open to the first buyer who arrives. Tattooers, fight for your desire.
Let's go.
และนี่ก็คือเกม Farlight เกม Shooting Battle Royale ซึ่งความพิเศษของเกมนี้ ผู้เล่นจะสามารถเลือกเล่นฮีโร่ได้หลากหลาย โดยฮีโร่หลักของเกมนี้จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 สาย สายที่ 1 สายจู่โจม สายที่ 2 สายป้องกัน สายที่ 3 สายลาดตระเวน และสายที่ 4 สายสนับสนุนครับ โดยฮีโร่ที่ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้นั้น สามารถเลือกเล่นได้ตามความถนัดของตนเอง หรือจะสามารถเลือกเล่นตามความต้องการของทีมได้เช่นกัน และในวันนี้เราจะมาพูดถึงฮีโร่ทั้งหมด 6 ตัว ที่ผู้เล่นสามารถได้รับตั้งแต่ช่วงเริ่มเกมครับ
A piece of advice: don't underestimate delivery girls.
ฮีโร่ตัวที่ 1 แม็กกี้ จะอยู่ในฮีโร่สายโจมตี ซึ่งมีค่าเลือดอยู่ที่ 120 ค่าความเร็วเคลื่อนที่ 461 สกิล ultimate ของแม็กกี้ เมื่อกดใช้ jetpack ของแม็กกี้จะมีสถานะ cooldown ที่สั้นลง ซึ่งมีผลให้แม็กกี้สามารถเคลื่อนที่โดยการใช้ jetpack ได้อย่างต่อเนื่อง สกิลที่ 2 สกิลยุทธวิธี แม็กกี้จะทำการกลิ้งตัวไปยังทิศทางที่เราควบคุมไว้ และระหว่างที่แม็กกี้ทำการกลิ้งตัวนั้น แม็กกี้จะอยู่ในสถานะป้องกันสถานะผิดปกติ รวมถึงทำการ reload กระสุนให้โดยอัตโนมัติ สกิลที่ 3 สกิลติดตัว เมื่อแม็กกี้เคลื่อนที่ด้วยการใช้ jetpack แม็กกี้จะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ
What else can supplement high quality protein?
ฮีโร่ตัวต่อไป กัปตัน ซึ่งกัปตันจะอยู่ในสายฮีโร่ป้องกัน มีค่าเลือดอยู่ที่ 120 ค่าความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 480 สกิล ultimate ของกัปตัน เมื่อกดใช้ กัปตันจะใช้ปืนฉีดน้ำสร้างความเสียหายกับศัตรูในระยะใกล้ และศัตรูที่ได้รับความเสียหายจะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง สกิลที่ 2 สกิลยุทธวิธี เมื่อกดใช้ กัปตันจะทำการกาง barrier เป็นทรงวงกลมเพื่อป้องกันความเสียหายจากด้านนอก สกิลที่ 3 สกิลติดตัว กัปตันจะได้รับความเสียหายจากระเบิดลดลง
Make yourself useful.
ฮีโร่ตัวต่อไป
Get me a latte.
Watchman Watchman จะเป็นฮีโร่สายป้องกันเช่นเดียวกับฮีโร่กัปตัน ซึ่งจะมีค่าเลือดอยู่ที่ 120 ค่าความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 480 สกิล ultimate ของ Watchman เมื่อกดใช้ Watchman จะทำการวางป้อมไปยังพื้นที่ที่ตนเองกำหนด โดยป้อมของ Watchman นั้น จะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ในระยะโดยอัตโนมัติ และศัตรูที่ได้รับความเสียหายจะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงด้วย สกิลที่ 2 สกิลยุทธวิธี เมื่อกดใช้ Watchman จะทำการวางบังเกอร์ด้านหน้าของตนเอง เพื่อป้องกันความเสียหายจากด้านหน้า สกิลที่ 3 สกิลติดตัว Watchman จะมีโล่ป้องกันตนเองโดยอัตโนมัติ จากการโจมตีจากศัตรูรอบด้าน ฮีโร่ตัวต่อไป โมโมอิ
Sorry. Can I take this stuff?
ซึ่งฮีโร่โมโมอิจะอยู่ในฮีโร่สายสนับสนุน มีค่าเลือดอยู่ที่ 120 และค่าความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 461 สกิล ultimate ของโมโมอิ เมื่อกดใช้ โมโมอิจะทำการเรียก airdrop สกิลที่ 2 สกิลยุทธวิธี โมโมอิสามารถปาระเบิดควันเพื่อรบกวนศัตรู หรือใช้ในการอำพรางตนเอง สกิลที่ 3 สกิลติดตัว โมโมอิและทีมสามารถฟื้นฟูเลือด และโล่ของตนเองได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
As long as I feel like it,
ฮีโร่ตัวต่อไป
I can get any kind of info.
แฟน ทอม ซึ่งฮีโร่แฟนทอมจะอยู่ในฮีโร่สายลาดตระเวน มีค่าเลือดอยู่ที่ 120 และค่าความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 461 สกิล ultimate ของแฟนทอม เมื่อกดใช้ แฟนทอมและทีมจะทำการหายตัว เป็นระยะเวลาสั้นๆ สกิลที่ 2 สกิลยุทธวิธี เมื่อกดใช้ แฟนทอมจะทำการปาระเบิดค้นหา ไปยังพื้นที่ที่กำหนด หากมีศัตรูอยู่ในพื้นที่ แฟนทอมจะทราบตำแหน่งของศัตรู และสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ สกิลที่ 3 สกิลติดตัว แฟนทอมจะมีความสามารถพิเศษ ในการเพิ่มความเสียหายให้กับศัตรู หากตนเองใช้ปืนประเภทไรเฟิลซุ่มยิง และยิงไปที่หัวของเป้าหมาย
Name.
Don't die.
ฮีโร่ตัวต่อไป
I haven't recorded the data yet.
เอมเบอร์ โดยฮีโร่เอมเบอร์นั้น จะเป็นฮีโร่สายป้องกัน ซึ่งมีค่าเลือดอยู่ที่ 120 และค่าความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 480 สกิล ultimate ของแอมเบอร์ เมื่อกดใช้ แอมเบอร์จะทำการปล่อยหมอก เพื่อบดบังทัศนวิสัยในการมองของศัตรู ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่หมอก สกิลที่ 2 สกิลยุทธวิธี แอมเบอร์สามารถโยนระเบิดควันเพื่อก่อกวนศัตรู หรือใช้อำพรางตนเองได้เช่นเดียวกับโมโมอิ สกิลที่ 3 สกิลติดตัว แอมเบอร์มีความสามารถในการมองเห็นทะลุระเบิดควัน ซึ่งหากมีเป้าหมายอยู่ในระเบิดควันหรือวิ่งผ่านระเบิดควัน แอมเบอร์ก็สามารถมองเห็นเป้าหมายได้อย่างชัดเจน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำฮีโร่ทั้ง 6 ตัว หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ